ใบใหญ่ใบฟางใบเขาสมบูรณ์
ขนาดนี้ทางใต้ของเราเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดชุมพรเนี่ยฝนตกมากน้ำชุ่มมากเลยอย่างเนี้ยมันมีผลต่อต้นพืชของเราอย่างไรครับ
มีผลค่ะเพราะว่าต้นพืชของเราจะดูดน้ำขึ้นไปเยอะแต่สามเกลอเวิลด์แพลนท์ของเราเอาอยู่ค่ะดอกไม่ร่วงไอ้ขั้วเหนียวหางแย้ยังปกติท่านใดที่ดูคลิปนี้นะเปิดใจใช้เวิลด์แพลนท์ได้เลยนะคะสูตรใหม่ใช้ไรจริงๆค่ะช่วงดอกบานพอดีนะคะแต่ใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ฉีดนะคือหางแย้เขาร่วงแต่ร่วงไม่เยอะแต่คืออยู่ต้นมากอะปกติมันก็ต้องร่วงเป็นปกติอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่นี่พอฉีดสามเกลอเวิลด์แพลนท์คือของเขาติดดีอะค่ะมันไม่ค่อยร่วงใช้สามเกลอเวิลด์แพลนท์ช่วงใบระยะเพลาดมันก็จะต้องออกเนี่ยออกต่อมาเลยต่อยอดออกมาเลยมันคือไม่หยุดยั้งมันต้องออกเรื่อยออกมาฉีดใต้ท้องกิ่งดอกเยอะมากออกมาที่เห็นนะคะ
นี่ใช้พ่นไปกี่ครั้งแล้วครับเห็นตาดอกอย่างเงี้ย
เปิดตาดอกประมาณ4 ครั้งได้ค่ะ
4 ครั้ง
ค่ะ
ดอกมันเป็นยังไงครับ
ดอกเขาสวยมากดอกเขาอวบก้านยาวสวยจริงๆค่ะดอกเขาสมบูรณ์มาก
แล้วมันมีหลายรุ่นมากเลยนะครับบางอันก็บานแล้วเนี่ย
คือสารอาหารในสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะเขาครบถ้วนก็ออกมา3 รุ่นค่ะ
ออกทุกต้นไหมครับ
ทุกต้นเลยค่ะ
ทุกต้นเลย
ค่ะ
กี่ตันครับปีนี้
คาดการณ์ว่า15 ตันถึง20 ตันค่ะ
พี่ต้อยคิดว่าเป็นไปได้ไหมครับนี่
เป็นไปได้ 100% ค่ะค่ะ